วิธีการสังเกตว่าตัวเองท้องหรือไม่เป็นเทคนิคง่ายๆที่คุณควรรู้ครับ สวัสดีครับ คุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษ หลายๆคนครับอาจจะมีข้อสงสัยและในใจว่าตัวเองนั้นกำลังจะมีน้อง หรือจะเป็นพ่อคนแม่คนหรือเปล่า วันนี้เรามีวิธีการสังเกตแบบง่ายนะครับ ที่คุณสามารถสังเกตตัวเองได้ และสามารถแยกแยะได้ว่าคุณท้องหรือไม่ ถ้าหากคุณมีแนวโน้มอยู่ในข้อมูลเหล่านี้มากกว่า 4 ข้อ ก็ท้องแน่ๆครับ ลองดูนะครับ 1 ครับ ประจำเดือนขาด ขาดนี้คือขาดไปเลยนะครับ หมายถึงว่าหายไปประมาณสักเดือน 2 เดือน และยังไม่เจอ อันนี้คุณมีโอกาสมากเลยทีเดียวที่กำลังตั้งครรภ์ 2 ครับ มีอาการวิงเวียน อาเจียน คลื่นไส้ อาการเหล่านี้นะครับ เป็นอาการขั้นเบื้องต้นนะครับสำหรับคนแพ้ท้อง ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ก็น่าจะนะครับ 3 ครับ อาจมีอาการเหม็นสิ่งต่างๆ หรือกลิ่นต่างๆ ที่ตัวเองคุ้นชินได้ อาการแบบนี้ถือได้ว่าเป็นอาการของคนท้องครับ 4 ครับ ถ้าหากคุณจับหน้าอกแล้วรู้สึกเจ็บๆ นั่นแสดงว่าคุณจะเริ่มมีโอกาสที่ตัวเองจะตั้งครรภ์ได้ครับ 5 ครับ มีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียผิดปกติ และมีอาการปวดเมื่อยตามตัว อันนี้ก็ใช่นะครับ 6 ครับ ปวดหน่วงๆบริเวณท้อง เหมือนตัวเองเป็นประจำเดือนอยู่ตลอดเวลา อันนี้ถ้าหากคุณเป็นมากกว่าประมาณ 1 สัปดาห์ ก็น่าจะครับ 7 ครับ มีหน้าท้องน้อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนนะครับหนึ่งที่คุณควรจะปรึกษาคุณหมอ เพราะอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ ซึ่งถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้มากกว่า 4 อย่าง ก็ขอแนะนำให้ไปตรวจนะครับ แล้วก็พบแพทย์ เพราะอาจจะมีน้องอยู่ก็ได้ครับ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ